จะได้แต่งงานกับคนนี้ไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงกันก่อนนะคะ ว่าเขามีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ ตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ สามดาบเนาะ แล้วก็หกไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็พลังงานของคนธาตุลมขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ใครบางคนนะคะ หรือว่าตัวเขาทำให้คุณเจ็บช้ำ ผิดหวังเสียใจเสียน้ำตามาก่อนนะคะ อาจจะได้มีการเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ เป็นสามดาบแล้วก็หนึ่งดาบเนาะ แต่ว่าต้องผ่านการแก้ไขปรับปรุงตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าแล้วคุณจะได้แต่งงานกับคนนี้ไหมนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมไหม The Chariot นะคะ Temperance สองเหรียญ ห้าถ้วย หกถ้วย แล้วก็เด็กถือไม้นะคะ ถ้าคุณกับเขาเคยมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันมาก่อนนะคะ หรือว่าตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเป็นคนเก่าของกันและกันไปแล้วนะคะ อาจจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อกันนะคะ พูดคุยกันเนาะ ปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ นับหนึ่งใหม่เนาะ แต่ว่าเกณฑ์การแต่งงานยังไม่ขึ้นนะคะ อาจจะมีการหันหน้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกันก่อนนะคะ พลังงานของคนเก่าที่ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะคะ ยังคิดถึงยังโหยหาแล้วก็กลับมาหยิบยื่นกลับมารีเทิร์นกลับมาคบมาคุยกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่คนเก่าของกันและกันนะคะ คุณเพิ่งมาคบกับเขา เขาอาจจะมีความหลังฝังใจหรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับความรักที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะ หรือว่าอาจจะยังไม่ลืมนะคะ รักครั้งนั้น ตอนนี้เขากำลังเหมือนกับเยียวยาจิตใจนะคะ กำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเอง มีการสองจิตสองใจนะคะ ก่อนที่เขาจะเริ่มต้นใหม่เนาะ ให้เขาพร้อมมากกว่านี้นะคะ อาจจะต้องรอสักหน่อย แต่ว่าเขาพร้อมที่จะเริ่มต้นนะคะ ตอนนี้แค่รู้สึกสองจิตสองใจกำลัง balance ความรู้สึกของตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าการเริ่มต้นครั้งนี้ของเขาจะเป็นการเริ่มต้นกับเรานะคะ เริ่มต้นเดินหน้าไปกับเราอย่างมั่นคง หรือว่าจะเป็นการเริ่มต้นกับคนที่อยู่ในใจที่เขายังลืมไม่ลงนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่อีกหนึ่งใบเนาะ การเริ่มต้นนะคะ เด็กถือไม้เขาจะเริ่มต้นกับใคร หนึ่งเหรียญนะคะ เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะคะ สร้างความสัมพันธ์ดีๆ ไปด้วยกันกับคุณนะคะ เกณฑ์การแต่งงาน คุณจะได้แต่งงานกับคนนี้ไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่าของกันและกัน หรือว่าคุณจะเพิ่งคบกันนะคะ เกณฑ์การแต่งงานช่วงนี้อาจจะยังไม่ชัดมาก แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ